อ้าวทิศอ้นไม่สนไม่สีเอาหน้าสาวตาดีๆดำหน้าให้สวยหน่อย อ้าวคนที่สวยมานี่ที่จ้าไปมาอยู่ข้างหลังนะจ๊ะ
ขันหมากมาแล้ว
เอาอันนี้เนี่ยคนเสื้อลายอ่ะ เราหิ้วอย่างเดียว เออบอกตรงเลยโฮเลยบอกตรง
หิ้วด้วยหิ้วด้วย
หมดแรง เอากองยาวเต้นเอากองยาว
ตัวตึงไหนวะตัวตึงเงียบไปแล้ว ขันหมากมาแล้วขันหมากมาแล้ว
ตัวอะไร
มาแล้วน้องแก้ว
ตบมือดิ นี่จะบ่าวด้วยเนี่ย จะบ่าวยัดยัดยัด อุ้ย เตยแตะ เตยแตะเตยแยะหนอกล้วยสาวๆสวยๆแล้วมารับเตยแตะ เตยแยะหนอกล้วยหน่อยบอกตรงบอกตรงเลย บอกตรงเลยมาทางตรงบอกตรง
ตรงนี้จ้างมาไกลจากอ่างทอง ให้ชื่อหัวใจเอ้ายะ
อยู่ในนั้นแหละ ประมวลน่ะ ประมวลน่ะ
นั่งดี
ประมวลน่ะ
โอ้จะซิ่งด้วย <laughs> ไปเลยเราไปข้างหน้าเลย เราไม่ต้องรอพ่อแล้ว ไหนอย่าต้องช่วยลุงเขาขนของเลยนะเนี่ย
ยกไหวเปล่า
ยกไหวเปล่าครับ ช่วยกัน ช่วยกันอ่ะ โอเค จะถึงแล้ว ถึงงานไงถึงงานลุงแก้ว